มาแล้วครับ รถพิเศษช่วยอันตรายนะ ขบวน สามสองศูนย์หนึ่ง นะ ก็ไปช่วย สี่หนึ่งหก นะที่ตกรางอยู่สถานีหนองขอนกว้างนะ ทางด้านประแจทิศเหนือนะ เมื่อเช้านี่หลีก สองห้า นะ สี่หนึ่งหก เลยตกรางนะ ก็ได้ จี เอ นะ รถช่วยนะครับ จี เอ สี่ห้าสี่สาม นะ ทำขบวน สามสองศูนย์หนึ่ง นะ รถพิเศษช่วยอันตรายนะ ไปสถานีหนองขอนกว้างนะครับ ก็ออกโคราชมาตั้งแต่ เก้าโมงสี่สิบ นะ มาถึงแถวแถวบ้านหนองแวงไร่นี่เที่ยงกับอีก แปดเก้า นาทีนะ